สวัสดีครับ วันนี้นะครับสวนเจ้าอิทนะครับเกษตรสมรมนะครับ วันนี้ก็ มาดึกหน่อยมาดักจับแมลงกันนะครับ ว่าแมลงในสวนของเราเนี่ยสวนเจ้าอิทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแมลงอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ว่าแมลงที่เราจับได้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ อุปกรณ์สำคัญของเราคืนนี้นะครับ ก็คือขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยทีหลังนะครับ ว่าขวดน้ำนี้มีไว้ใช้ทำอะไร เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะจับได้แมลงอะไรกันบ้างและแมลงนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อย่างไร ตามผมมาเลยนะครับ ครับผมก็ได้แมลงไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมลงค่อมทองนะครับ แล้วก็แมลงกินนูนะครับ ที่ชาวอีสานส่วนใหญ่เขาเรียกนะครับ ส่วนการดักจับแมลงนะครับ คืนนี้ก็ สิ่งกับผลกระทบในสวนนะครับที่ที่ ที่ชาวสวนส่วนใหญ่ในการทำฝรั่งหรือ ผักอื่นๆนะครับ ก็เนี่ยครับ ใบนะครับ ใบก็จะแหว่งๆนะครับ เป็นลักษณะที่แบบ ไม่สมบูรณ์นะครับทำให้อาจจะมีผล นิดหน่อยเกี่ยวกับ การ การรับแสงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็อย่างน้อยนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมนะครับสวนเจ้าอิทนะครับ ได้ นำเสนอหรือได้ แนะนำวิธีการกำจัดนะครับว่าเฮ้ยการใช้การหลีกเลี่ยงสารเคมี หรือการที่จะ ทำเป็นอินทรีย์นะครับ ต้อง มีกระบวนการอะไร กี่อย่างนะครับ และต้องขยันขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับ ก็ฝากติดตามสวนเจ้าอิทนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกำลังใจ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สวนเจ้าอิทด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวนเจ้าอิทก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากคำว่า สวัสดีครับ